ถึงบ้านแล้วจ้าทุกคน บอสเข้าบ้านก่อนแม่นมก็จะขนของให้บอสนะคะ วันนี้ บอสมารับแม่แตนไปหาลูกสะใภ้จ้ามื้อนี้ลูกสะใภ้กับแม่ย่าเพิ่นมีนัด สิไปเสริมสวยว่าซั้นพี่น้องอืมอืมบอสแม่ยายแม่ย่าลูกสะใภ้สิไปเสริมสวยเตรียมตัวงานใหญ่นะคะทุกคน สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ วันนี้จะไปเสริมสวย
จ้า
พี่วิทย์ไปไหมอือฮึ
บ้านแม่ไปหาเราจ้า
สวัสดีจ้า วันนี้เราจะไปเสริมสวยกันนะคะทุกคน
อันนั้นยาวเลยอันที่น้องบอกให้เขามา
มันก็เลยบ่ได้เลยไปหาไปหาแม่
ไอายเฮาอาบไอายกินข้าวอาบน้ำเฮากลับไปหั่นบ่
แม่น
โอเค
เดี๋ยวอ้ายสั่ง Grab ก่อน
อืม
มันอยากกินปิ้งปลา
โอ้ย
ปลาปลาบ่มีดอก
นี่จะไปยัง
เออปลาแห้งมีอยู่แต่ว่าปลาสดปิ้งบ่มี
สั่งกับข้าว
ปลาเค็งก็บ่มีจักตัว
โชคดีทั้งวันนะครับทุกคน
อืม
ฝนตกลงเป็นจั่งใดเมื่อคืน
มีแต่ลมเนี่ย แต่ว่ามัน
เฮาก็ตกทางมันย่าง
แต่
ประตูประตูที่เก่าตกกระจกแตก
แห้ง ลมแตกท่าน
แม่นมันล้มมาเท่าเดียวปังเลย ดีนะ
ลมหัวแดกก็แห้งเติบอยู่แต่ประตูล่มแล้วก็เศร้าเลย
ดีประตูอัน ประตูหน้าบ้านมันเปิดครึ่งหนึงไว้
อืม
ว่าสั่นเสีย
ลมมันมาแรงบ่พี่วิทย์
ลมมาเท่าเดียววุบ
ต่ำตึงบ่
ลมมาเทื่อเดียว
หลังจากนั้นก็ฝนก็ตก
บ่พอ
อันนั้นน้ำยังหงอยู่
สิบนาทีดอก
อยู่หนองบัวตกบ่น้อ
หลังจากอันเทียน อันพวกเจ้าอันไล่อันอยู่ศรีสะเกษนั่นแหละที่น้องเข้าห้องรถแล้วว่าเช้าแล้วทางนั้นมาทางนี้บัดนี้
อืม อืม
ทางนี้รับเลยบัดนี้
อันคือจั่งอั่นคำผุนน่ะเจอบักคักเลย อันหม้องวัดวังน้ำเย็นแหม
แม่นคำผุนเมื่อ
เออ
แล้วทีนี้มันเป็นดินใหม่แหม
คืนนี่
อืมทางคนย่างก็ตกแห้งแต่เฮาบ่แห้งนี่มื้อคืนแต่ว่าทางคนย่างขึ้นไปทางพุ่นแห้ง
มันไหลบ่ทันซื่อๆดอก มันตกมันมันมามาบาดนี้
กินหยังวะอาร์ท ธนกร
ยามมื้อเช้าก็
กินโจ๊กติ
มีอะไรกินง่ายๆไปแล้วนะครับ เราจะไปเตรียมตัวอาบน้ำอะเราสิไปอาบน้ำเด้อพี่น้อง บรรยากาศดีแรง อันนี้ BM รถซ้อไปแล้วนะครับทุกคน.